โอเค โอเค เรามาเริ่มกันต่อ แบ่งเป็น2 part นะเกียด <laughs> ว้าวว้าว ง่ายๆครับผม ไปต่อเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ด่านที่ 30 แล้ว ไปเรื่อยๆเลยครับผม ไม่ยากแน่นอน ผมต้องไม่ตายอ่ะ คือมันง่ายมากเลย ผมต้องไม่ตาย อ่านนานนานนานตายแล้ว จบ ไม่เป็นไรครับ ตายแป๊บเดียวเอง โอเค แล้วก็เราไปต่อเรื่อยๆ เฮ้ย เออ ตาย ตายอีกแล้ว แน่ เฮ้ย รอบนี้เราต้องไม่ตายนะ เฮ้ย เราจะตายได้ไงเล่า เฮ้ย เราเป็นคน ผู้เล่นที่เก่งที่สุดใน Roblox เลยนะ เราจะแพ้ไม่ได้เว้ย ไปต่อเรื่อยๆ อาชืบอาชืบอาชืบนั่นไงสวยสุดยอด ไปต่อครับผม เอาวะ เยโด โชเดตเอาเวทไอ <laughs> อะไรเนี่ย เอาเพื่อนเราเจอกันอีกแล้ว ไปต่อเรื่อยๆนะครับผม 34 แล้วตอนนี้ อันนี้โอ้ชิวๆครับผม กระโดดใครตายก็บ้าแล้ว เรามาเจอกับพิซซ่าต่อนะครับผม เอ้ยติดติดเอ้ยเอ้ยติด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 เอ้ยโถ่เอ้ย ติดเฉย ทำไงดีวะเนี่ย ว้าวว้าว แล้วก็ไปยาวๆเลย อันนี้ต้องไปไง โอ้โห เราต้องสไลด์ลงไปในปากคนใช่ไหมเนี่ย วิว อุ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่เข้าอ่ะ โอ้โห เต็มกระแทกฟันเต็มๆเลย โอ้โห เจ็บหน้าดู แน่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  นายว่าที่ไหนเนี่ย ชืบชืบ เราเข้ามาในคอแล้ว เอ้ย ในกระเดือก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ผมพูดไปงั้นแหละ โอเค ตอนนี้น่าจะเป็นกระเพาะมั้ง ผมไม่รู้เหมือนกัน กระเพาะมีเลเซอร์ด้วยสุดยอดไปเลย สุดยอด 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 เกมดี เกมดี แม่มีเลเซอร์ด้วย โอ้โห กระเพาะอะไรวะเนี่ย เอ๊ะอันนี้เป็นสลังใช่เปล่าวะ ไม่รู้ เอ้ย เราเจอกันอีกแล้วเพื่อน นายจะเจอเราบ่อยไม่ได้นะ เออ นายอยู่กับเราจนจบเกมเลย นายต้องอยู่กับเราจนจบเกมดิ นายอย่าไปไหนนะเพื่อน นี่ไปไง อ๋อ สไลด์ไปเรื่อยๆ ชืบชืบชืบ อะชืบกระโดดนั่นไง สุดยอด ชืบ เออ ไอ้ไง ลืมกระโดด ลืมกระโดด ลืมโดด ให้อภัยด้วย ลืมกระโดดนะ I'm sorry ลืมกระโดด สุดยอดไปเลย ตาย โชว์โง่นี่ ผมว่าผมโชว์โง่แล้วแหละ เพื่อนโอ้โหขอบคุณมากเลยนะสาวกลับมาช่วยเราเนี่ยนั่นไงนะโอ้โหนาย อุตส่าห์กลับมาช่วยเราแต่นายตายซะงั้นนะ ทำไมนายตายเร็วจังอะ นั่นไงอ้าวผมเอาแล้วครับผม เราได้แบ่งปันเชื้อไปที่เขาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ผมสงสารเพื่อนว่ะนายไม่น่ากลับมาช่วยเลยเหรอเพื่อน ขอโทษนะเพื่อนเราทำผิดไปแล้ว นายไม่คิดจะมาเลยเหรอนายนิ่งทำไมอะ ออกจากเกมแน่เลยนิ่งแบบนั้นอะ แน่นอนผมว่ามองอีกทีไม่มีแน่นอนนั่นไงไม่มีแล้วหายไปแล้วเพื่อน โอ้เพื่อนเราเศร้ามากเลยว่าจะอยู่กับนายจนจบเกมแล้วเนี่ย นี่เรามาอยู่แถว อะไรไม่รู้แต่มีไอติมด้วย นี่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 ง่ายเราจะผ่านแล้วด่าน47แล้วทุกคน ชึบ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 สุดยอดสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย ง่ายๆครับง่ายๆ ทุกอย่างมันง่ายมาก ง่ายมากมันง่ายมากเรา49แล้วเรา ผ่านแล้วครับผมเราจะผ่านเร็ว ชึบ ชึบ เส้นทางสู่ความสำเร็จในที่สุดโอเค ทุกคนโอ้โห ในที่สุดเราผ่านสักทีนะ ว้าวสุดยอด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  เฮ้ยเดี๋ยวพบกับยูนิฟอร์มใหม่ ครั้งหน้านะครับแต่ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะได้ลงก่อน <laughs> โอเคโอเคโอเคนี่เป็น part 2ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ bye